สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับนางไก่อีกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่พามากินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ตีนไก่ตุ๋นเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิมีลูกชิ้นพร้อม ลูกชิ้นสองหน่วย <laughs> โอ้ ไปไสก็ยากลำบากพี่น้อง ไปร้านอันเอเชียก็บ่มีของ บ่มีผัก ต้องรอผักวันนั้น วันอังคาร วันพุธ ผักจั่งสิมาจากเมืองไทยพี่น้อง มีหยังก็กินไปก่อน หิมะก็ตกแฮงหลาย บ่อยากออกบ้านหนาว ตักหิมะว่าซั้น ได้ถั่วงอกมาถุงหนึ่ง เส้นหมี่จ้ะพี่น้อง มีผักพร้อม ผักก็เอาใส่ถุงไว้ ล้างสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาใส่ถุงไว้ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน ไก่ใส่ส้อมมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าตะเกียบอันที่ไก่ใส่น่ะมันเป็นพลาสติก มันมื่น ปรุงมาเรียบร้อยเลย บ่เป็นการเสียเวลา ใส่พริกป่น 3 ช้อน <laughs> เสียงเครื่องซักผ้า ทั้งซักทั้งอบพี่น้อง บ่มีหม่องตาก อากาศหนาว เอาไปตากนอกบ้านบ่ได้ คืออยู่เมืองไทยเฮา ถ่ายคลิปยามใด จั่งว่าอันเครื่องซักผ้าสั่นโลด มันเส้นยาวแท้ มันบ่ดีดใส่ขุมตา มื้อนี้ร้านเขาก็ซูเปอร์มาร์เก็ตวันอาทิตย์อยู่ต่างประเทศบ่เปิดเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่เด้อจ้า แต่ว่าไก่เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ล่ะ แล้วก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลัง อยากทำความสะอาดบ้าน ให้คนเช่ากับตักหิมะพี่น้อง ตกจั่งใดตกกระดอกกระเดี้ยปีน่ะ สิท่วมบ้านแล้ว บนบ้าน ระเบียงบนบ้านไก่เปิดประตูบ่ได้เลย หิมะ กายเคิ่งประตูเห็นไหมพี่น้อง เปิดบ่ได้เลย หนัก เผ็ด เปื่อยขนาด เปื่อยดีขนาด เผ็ด น้ำก่อน นี่ก็ตกอยู่ข้างนอก ขาวจันพานอยู่ แฟนไก่เกดหิมะตั้งแต่ตี 2 พุ้นน่ะ ถ้าปล่อยมันหลายมันเกดยาก ถ้ามันแฮงฝนตกมานี่ โอ้ย ซ้ำขี้ตมพี่น้อง มันหนัก มีสายเข้า โทรศัพท์ ถ่ายคลิปยามใดสายเข้าโลด <laughs> คุณนายแม่โทรมา หิวข้าว ท้องฮ้องโอกๆ อยู่ แต่ซังนะ สายเข้าพี่น้อง หลายสายแล้ว เพิ่นคือสิบ่ฮู้ว่าถ่ายคลิปอยู่ นี่ไก่ก็จะกินต่อ ไก่ก็จะโทรกลับขึ้นไปหาลาว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้า เพื่อไก่ได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไป ไก่ตามเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเป็นยากๆ แน่จ้า เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านหลังนั้นแล้วก็สิว่างก็สิไคแน่ ก็สิได้ตักแต่หิมะ เพราะว่าถ้าบ่ตักออกจากหน้าบ้านก็ออกไป ย่างออกไปบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมาต้องได้ตักหิมะแต่เช้า ถ้าบ่ซั้นก็ขับรถออกไปบ่ได้ ซั้นก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ กินต่อ ก็สิโทรกลับไป <laughs> หายาย บ๊ายบายจ้ะ